สวัสดีครับ ผมพีนะครับ จากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ Dogecoin นะนับคลื่น Elliott Wave ยังไง ก็จะมาสืบคลื่นของตัวเหรียญ Dogecoin นะเหรียญมีมที่หลายๆคนชอบนะโดยเฉพาะ อีลอน มัสก์นะครับ ก็บางครั้งก็ให้ความสนใจบางครั้งก็ปล่อยนะแต่ก็ ยังมีคน เข้ามาเทรดเก็งกำไรเรื่อยแต่ผมก็ไม่เคยใช้ในตัว chain ของตัว Dogecoin นะว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสถานะคลื่นกัน ก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของตัว Dogecoin ที่เราคุยกันไปน่าจะ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนับราคาก็ ลงมาทดสอบแนวรับที่ให้ไว้นะ ก็คือมองว่าตอนนั้นนะมองว่าถ้าไม่หลุดตรงเนี้ยก็คือมีลุ้นฟื้นตัว นะตอนแรกเนี่ยลงมาก่อนนะเนี่ยราคาลงมาแต่ว่าไม่ถึงนะดีขึ้นไปก่อน แล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็คือมาแตะแตะ โซนแนวรับที่ให้ไว้ก่อนที่จะดีดขึ้นไป ใครที่ได้ซื้อตัวนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ได้นับอย่างน้อยก็ถือว่าพอได้อยู่ก็ขึ้นไปถึง target ด้านบนนะก่อนที่จะเริ่มมีแรงขายลงมานะครับ อันนี้ก็คือแผนที่เราคุยกันในรอบก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบของวันนี้กันบ้าง อันนี้ก็คือกรอบในการเทรดของวันนี้ นะครับ ก็ ใครที่อยากจะพูดคุยอัปเดตแผนเพิ่มเติมในกลุ่มก็สามารถกดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัว กลุ่มพูดคุยแผนนะครับเลื่อนลงมานี่ กลุ่มพูดคุยแผนนะสามารถทักเข้ามาที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้หรือว่า ไลน์ at p a c h c r y p t o นะมี แอท นำหน้า นะครับ ในกลุ่มก็จะมีการอัปเดตแผนทองคำแผน Bitcoin แผน Ethereum นะครับสลับกันไป ในส่วนของใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฟังแล้วสนใจจะเริ่มต้นลงทุน หรือว่าเทรดก็สามารถเปิดบัญชีกับทาง โบรก Exness ได้นะผมเอาแปะลิงก์มาแปะไว้ให้แล้ว ก็เป็นลิงก์ที่ สามารถเทรดได้ทั้ง Crypto ทองคำหุ้นอเมริกาส่วนใครอยากเทรด Crypto อย่างเดียวนะครับรับความเสี่ยงได้ต่ำกว่า ก็จะมีเรื่องของตัว Binance แล้วก็ Bitkub นะครับความเสี่ยงก็จะน้อยกว่าเพราะว่า มันสามารถถือติดดอยได้ แต่ตัวฟิวเจอร์ถ้าราคาลงหนักหรือขึ้นหนักกว่าเงินในมูลค่าพอร์ต อันนี้ก็จะขาดทุนได้หรือว่าอาจจะพอร์ตแตกได้นะครับ กลับมาที่ตัว Dogecoin อันนี้เป็น บี ที ซี เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน ขอไปครับ ในส่วนของ Time Frame มัน ขึ้นไปทิ้งไส้อยู่ที่โซนด้านบน ตรงนี้ลบออกเลยนะ เนี่ยมองที่ก้อนนี้ ในส่วนของ time frame month นะครับ Dogecoin เนี่ยมองเป็นโครงสร้าง sideway กับโครงสร้างของ Impulse ก็เดี๋ยวเราภาพใหญ่เฉลยก็คือมองคล้ายๆกับเหรียญอื่นก็คืออาจจะเป็นโครงสร้าง sideway ในกรอบนี้ หรืออาจจะเป็น Impulse ที่เป็นคลื่นหนึ่งนะครับปรับตัวเป็นคลื่นสองเราวิ่งขึ้นคลื่นสาม ก็ได้ นะครับในภาพใหญ่อันนี้ก็เดี๋ยวเราเฉลยพร้อมกันแต่สิ่งที่เรามาโฟกัสก็คือท่อนของขาลงชุดนี้จบหรือยังนะครับมีด้วยกันอยู่สองไอเดียเหมือนเดิมก็คือจบนะครับกับไม่จบ มองด้วยกันอยู่สองไอเดียถ้าไม่จบ ไม่จบเนี่ยเป็นไปได้ไหมคำตอบก็คือยังเป็นไปได้อยู่เพราะแรงซื้อก็ยังไม่ได้เยอะ นะแต่ถ้า loop cycle เนี่ย loop cycle เนี่ยก็มองว่า มีโอกาสจบได้แต่ก็ระวังก็อาจจะมี segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ ลง segment ที่ห้า ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียที่หนึ่ง ไม่อ่าไม่จบก็ยังมีโอกาสอยู่ส่วนเคสที่จบก็เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านในเพราะว่ามันสามารถจบแค่ตรงนี้แล้ว rebound ต่อเพราะว่าตรงนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามานำแรงซื้อเข้ามา แรงซื้อสนับสนุนเข้ามาอยู่เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆ อันนี้มันมันแยกได้สองเคสเลยนะจบไม่จบเนี่ยมันมองได้ทั้งสองก้อนนะฝั่งนี้ ถ้ามองเป็นเทรนเดิมก็คือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment รุ่น segment ที่ห้าอันนี้ก็ไม่จบได้เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือภาพใหญ่ ส่วนภาพใหญ่หรือว่าจะจบแล้วเป็นการ rebound เพื่อลงต่อหรืออะไรแล้วแต่อันนี้คือภาพใหญ่ ส่วนภาพย่อยก็คือเมื่อกี้ที่ผมพูดก็คือท่อนนี้นะครับมันแยกมันแยกได้สองฝั่ง แต่โอเคสิ่งที่เรามาโฟกัสเรามาโฟกัสตรงที่ผมบอกเลยก็ได้นะครับอันนั้นเดี๋ยวเป็นว่ากันในภาพใหญ่ว่ามันจะเป็น segment ที่สี่ ลุ้น segment ที่ห้าไหม นะครับเพราะถ้าลุ้นลุ้นเคสนั้นก็คือต้องลุ้นให้เป็นเคสที่จบนะแล้วก็คือลุ้นขึ้นต่อ นะครับส่วนถ้าเคสไม่จบไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโครงสร้างภายในที่ส่งสัญญาณบอกอยู่ดีว่า อ่าชุดใหญ่จะไปต่อผมก็เลยมาโฟกัสที่ท่อนนี้เลย นะครับ ทีนี้ชุดเริ่มต้นของท่อนนี้ก็คือจุดเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้าแปดหก จนถึง high อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเก้าเจ็ดศูนย์ ราคาก็มีแรงซื้อเข้ามานิดหน่อยนะเอาลองวัดนิดนึงว่าซื้อกับขายเนี่ย balance กันขนาดไหนนะครับ ราคาที่ซื้อมากับขายเนี่ยขายลงมา ถ้าเทียบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อกลับเนี่ยประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงนะก็ตีสัก สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตีขั้นต่ำถึงแล้วเพราะฉะนั้น ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นย่อยในเคสที่ไม่จบเป็นการ rebound เพื่อลงต่ออีกขาหนึ่งก็ได้อันนี้คือไอเดียที่หนึ่ง นะส่วนไอเดียที่สองถ้ามองว่าจบแล้ว ก็เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านในจะ support ไปขนาดไหน นะครับอันนี้คือภาพใหญ่แต่ทีนี้เรามาโฟกัสที่ท่อน rebound ตรงนี้ก่อน ท่อน rebound ตรงนี้สิ่งที่ส่งสัญญาณใน time frame month เนี่ยจะเหลืออีกสิบแปดวันนะถ้าตรงนี้ยังปิดเขียวได้นะก็คือแปลว่าอาจจะยังลุ้น rebound ต่อได้แปลว่า รอบของการ rebound หรือฟื้นตัวตรงนี้ยังไม่จบในการที่จะตั้งชุดใหม่เนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าตั้งเป็นการจบเลยหรือว่าเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ นะครับสิ่งที่เราต้องมาหาต่อก็คือ W time frame week มาดูโครงสร้างด้านใน มาดู time frame week ครับโครงสร้างด้านในของชุดเนี้ย <coughs> ขอไปครับเริ่มมีความใหญ่เพราะนั้นมันฟันธงได้ในระดับหนึ่งของ week ว่า อ่าท่อนนี้จบนะ แต่ท่อนของมันเนี่ย มันยังไม่จบเพราะฉะนั้นถ้าประมาณอีกอะไรครับ อีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เกิดมีแท่งเขียวขึ้นมาปื๊ดนะครับสมมุตินะครับ logic ปื๊ดสองสัปดาห์แล้วสัปดาห์ที่สามเขียวแบบนี้ แปลว่ามันจะทำให้ time frame มันไปต่อแล้วก็ไม่จบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามาโฟกัสเราต้องไล่เป็น อ่า time frame แล้วก็ scale degree เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเสพขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะไล่จากใหญ่ไปเสมอนะเพื่อให้เราไม่หลุด ในส่วนของจิ๊กซอว์หรือโดมิโนที่เราต้อง ไล่กลับ นะครับไล่กลับ นะครับแต่ถามว่าตรงนี้จะเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ของ segment ที่ห้าได้ไหมคำตอบก็คือได้ในเคสที่ไม่จบนะครับแต่ เอาเป็นว่าถ้าราคา อืมถ้าตามเทรนของภาพใหญ่ off time frame มันก็ยัง โอเคอันนี้ปิดเขียวได้ แต่ยังแรงซื้อยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นโอเคมันก้ำกึ่ง มันก็สามารถที่จะลงต่อได้เช่นเดียวกันถ้า rebound แล้วไม่ได้ break high นี้ก็น่ากังวลนะครับแต่โอเคนั้นเป็นภาพใหญ่เดี๋ยวเรามาดูตรงท่อนนี้ก็ได้ เอาแค่ตัดมาแค่ กรอบนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้าแปดหก จนถึง ศูนย์จุดสองห้าเก้าเจ็ดศูนย์ เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ก็คือ ถ้าชุดนี้ยังไม่จบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับอาจจะเป็น segment ที่หนึ่งหรือ A นะครับย่อ segment ที่สองหรือ B เตรียมลุ้นขึ้น segment ที่สามหรือ C ก็จะทำให้ time frame มันยังลุ้นขึ้นต่อ นะครับแต่ตอนนี้การย่อสองหรือ B นะครับถ้าสองหรือ B มันทำตัวดีเกินนะผมเขียนเป็นสีฟ้าไว้แล้วกัน ทำตัวดีเกินอย่างเช่นขายเนี่ยเริ่มขายเยอะแล้วนะถ้าเกิดขายมามากกว่านี้หรือ rebound หรือลีลาแบบไม่มีแรงซื้ออย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังไว้เลยว่าภาพใหญ่เนี่ย ในเคสสีฟ้าเนี่ยอาจจะไม่จบตรงนี้อาจจะฟอร์มเป็นขึ้นหนึ่งย่อย rebound สองย่อยเพื่อเตรียมลงขึ้นสามย่อย นะครับมีโอกาสที่อาจจะลงต่อเป็นขาที่ห้านะครับซึ่งตรงนี้อาจกำลังอาจจะทำเป็นขาหนึ่งของห้าแล้วเหลือ rebound สองของห้าเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง จนกว่าเราจะเห็นอะไรครับ อะไร higher high เพราะตอนนี้เราเห็น lower high ก็คือราคาทำ low ต่ำลง high ต่ำลง แต่แบบนี้มันก็เป็นสัญญาณตามทฤษฎี Dow Theory ก็คือโอกาสลงต่อยังมีสูง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราดูตรงนี้แล้วกันว่าถ้าสอง B ทำตัวไม่ดีมีโอกาสเข้าสู่เคสสีฟ้าและลงต่อได้เช่นเดียวกันซึ่งโครงสร้างด้านในของสอง B ตอนนี้ ถ้าเราตามไปเคสที่ขึ้นเนี่ย เราลงมาประมาณ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ยังยืนเหนือได้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเพราะนั้นถ้าสัปดาห์นี้ปิดเหนือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สอง ได้ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ลุ้นเป็นสอง B ที่จบและลุ้นขึ้นต่อได้ แต่ข้อควรระวังนะครับของเคสนี้นะครับไม่ว่าเราจะตามเป็นอะไรครับภาพของขาลงก็คือสองหรือ B ถูกไหม ที่ลุ้นไปสามหรือ C กับภาพของขาลงที่เป็นหนึ่งหรือ A rebound สองหรือ B ทั้งสองเคสมันคืออะไรครับมันคือการขึ้นในภาพระยะสั้นทั้งคู่ ถ้า rebound ขึ้นสองก็เป็น rebound เพื่อลงต่อแต่ถ้าเป็นขึ้นสามหรือสี่มัน rebound เพื่อไปต่อเพราะฉะนั้นแปลว่าย่อลงมาตรงนี้ยังไงเดี๋ยวอาจจะมีรอบเด้งสั้นๆให้สักรอบหนึ่งเราไปดูว่าจะเล่นได้ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นในการเทรดก็คือตอนนี้มองว่าระยะสั้นขา buy หรือขา long น่าสนใจอยู่ นะครับแต่ระยะกลางเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่า จะ sell หรือ short ต่อหรือว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้น นะครับตามตันอยู่นะ ทีนี้ท่อนนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเก้า นะครับ low ล่าสุดอยู่ที่ประมาณเอาสีได้กันเลย ศูนย์จุดหนึ่งหกแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ loop โครงสร้างด้านในของท่อนนี้ครบไม่ครบเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับซึ่งถ้าดูจาก time frame week เนี่ย เห็นว่าเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment นะครับถ้าแรงซื้อไม่มาระวังเจอ segment ที่ห้าถ้า segment ที่ห้าเป็นภาพของขาลงด้วยนะ เตรียม rebound เพื่อลงต่อเลยคือถ้าเจอ poly เนี่ยลงแรงเลยเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะถ้าจะ ยืนการขึ้นต่อไม่ควรหลุด ศูนย์จุดหนึ่ง หกแปดศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็นแนวรับระยะสั้นนะแนวแนวโซนยืนระยะสั้น สถานีเหลือประมาณสามวันถ้าปิดแบบนี้ได้ก็คือลุ้น rebound ต่อ นะครับลุ้น rebound ต่อ เพราะนั้นมองได้สองเคสก็คือเคสที่สองหรือ B จบแล้วกับไม่จบ ถ้าไม่จบตัวนี้คือ segment ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ลงห้าแต่ถ้าจบก็คือเดี๋ยวฟอร์มตัวขึ้น ฟอร์มตัวขึ้นเพราะนั้นเดี๋ยวผมขอ mark นิดนึง เพื่อไปเทียบ เทียบของชุดนี้ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม เราไปดู time frame day ครับ มาดูจาก time frame day นะขอบเขตของการ rebound segment ที่สี่ก็ถือว่ายังไม่เกินนะเนี่ย ก็ถือยังเป็น segment ที่สี่เพื่อลงต่อ segment ที่ห้าได้ เพราะนั้นถ้าแรงซื้อไม่มาหรืออาจจะไม่ได้ผ่าน อาร์ ที ศูนย์จุดสองหนึ่งห้าเนี่ยแล้วยัง sideway อยู่แถวโซนเนี้ย ระมัดระวังการลงต่อ segment ที่ห้าถ้าเป็น segment ที่ห้าผมมองย่อมาก็ลุ้นเด้งได้แต่ถ้าโชคร้ายเป็น poly นะครับเป็น เอ บี ซี เนี่ยอาจจะมาถึงตรงนี้เลย นะครับหรือเป็น impulse นะครับขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามเนี่ยอันนี้ลงแรงเพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าอยากจะขึ้นอาจจะรอให้เบรกตรงนี้ หรือว่าเดี๋ยวไปดูในภาพย่อยอีกทีนะครับว่าขาขึ้นเนี่ยจะเล่นตรงไหนแต่ถ้าดูในภาพระยะสั้นเนี่ย ระมัดระวัง การลงต่อในภาพระยะกลางลุ้นลุ้นฟื้นตัว นะครับลุ้นฟื้นตัวเพราะตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นโครงสร้างของ segment ที่สี่มันเตรียมลงต่อแต่ภาพเนี้ยถ้ามันเป็นแค่สาม segment นะครับในภาพหนึ่งหรือ A ตรงเนี้ยสองหรือ B เนี่ย ตรงนี้ก็ลุ้นขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับโซนเนี้ยและรอรอจังหวะย่อตรงนี้ผมมองว่าจังหวะสองน่าสนใจในการเล่น มากกว่านะครับ แผนน่าจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น เดี๋ยววัดวัดต่อครับ ถ้าดูตรงเนี้ยท่อนนี้น่าจะจบแล้วนะมีโอกาสที่อาจจะพักตัวลงต่อ แต่อย่างน้อยๆนะถ้าตรงนี้จะ sideway ต่อนะถ้าใจดี sideway ต่ออาจจะลงมาตรงนี้ระดิดก่อน แล้วค่อยลงก็อาจจะเล่นเล่น long สั้นๆได้ นะครับ เลยเดี๋ยวว่ากันแต่ถ้าเกิดว่าเบรกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะอีกทีหนึ่ง ถ้าดูจากสี่ชั่วโมงยังเป็นก้อนเดียวกันอยู่ อืม โอเคค่อนข้างพอได้แล้วว่าขอบเขตของเขา ถ้าจะอยู่นะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นโครงสร้างของชุด เดียวกันนะครับแนวรับ ของชุดนี้นะที่ไม่ควรหลุดเนี่ย ถ้าเป็นสอง หรือ B ที่ดีเนี่ยผมมองว่าส่วนสีเขียวเนี่ยควรรับอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง แปดสองเก้าสี่ ศูนย์จุด หนึ่งแปดเจ็ดห้าสี่ ผมมองว่าตรงนี้น่าสนใจนะอย่างน้อยๆถ้าเราตามโครงสร้างของหนึ่งชั่วโมงชุดนี้ เนี่ยของสี่ชั่วโมงชุดนี้ที่ลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็มีโอกาสครบ loop นะอาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะมีห้าอาจจะเป็นนะเนี่ยผมมองว่าจะลุ้นดีดเซ่สักเที่ยวหนึ่ง นะดีดมากน้อยเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะเป็นการเด้งสั้นๆนะครับถ้าโชคดีก็คือลุ้นกลับตัวขึ้นเลยแต่ถ้าโชคร้ายระวังการเด้งลงต่อ จะมีแนวรับถัดมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หนึ่ง ถ้ามาถึงตรงนี้น้ำหนักของการลง segment ที่ห้าจะมีสูงเลยนะถ้ามาถึงตรงนี้นะแต่ถ้าอยู่ในโซนบนลุ้นย่อของสองหรือ B ที่จะไปต่อเนี่ยถ้าอยู่ในโซนเนี้ยสองหรือ B ไปต่อได้สวยอยู่แต่ถ้ามาถึงตรงนี้ระวังภาพของการเป็น segment ที่สี่ลงต่อ segment ที่ห้าจะมีสูงแปลว่า ภาพของการ rebound ตรงนี้อาจจะจบแล้วนะครับที่เรามองว่าเป็นคลื่นสี่ หรือ X wave ย่อยๆ ในภาพระยะกลางนะครับทีนี้เราเรามาดูภาพระยะสั้นนะก็มาว่ากันที่ชุดนี้ ส่วนถ้าราคาขึ้นมาต่อผมมองว่า ตรงเนี้ย ก็อาจจะเป็นแนวนะถ้าเป็นการลงของขาลงตรงนี้จะเป็นคลื่นหนึ่งเดี๋ยวก็ rebound ขึ้นสอง ก็เดี๋ยวมีย่อ ส่วนถ้าเป็นภาพของขาขึ้น นะครับก็คิดว่าตรงนี้อาจจะมีย่อสั้นๆได้เพราะฉะนั้นเราเทรดในกรอบนี้ไปก่อนได้ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า สี่สอง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนถ้าย่อมายก low ได้จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์สองแปดสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองศูนย์เก้าสองสี่ เป็นแนวต้านถัดมาแต่ถ้า break high ได้เมื่อไหร่แนวโน้มเชิงบวกจะมาก็คือตรงนี้อาจจะเป็น A B ไป C หรืออาจจะ sideway ต่อ จะมีลุ้นที่จะฟื้นต่อตัวต่อได้ นะครับ อ่ะก็เทรดกับไปในกรอบนี้แล้วกันย่อลงมาตรงนี้น่าสนใจในการเล่นรอบซื้อแล้วกันหรือ buy หรือ long นะถ้าระวังการเล่นลงต่อมาถึงตรงนี้แต่ถ้าขึ้นมาไม่ผ่านตรงนี้อาจจะมีการย่อหรือพักตัวสั้นๆได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าย่อยก low ได้ก็มีลุ้นไปถึง target โซนด้านบนอ่ะตามลำดับประมาณนี้แผนของตัว Dogecoin ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองหรือว่าไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอทุกท่าน โชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก